สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ FC ค่ะ วันที่ 9 มกราคม 2568 ค่ะทุกคนวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้า และรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่ 8 ก่อนพี่น้องคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 8 นี้เด้งแบบ เด้งอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนรอบบ่าย หมูเด้งเลยนะคะ ทุกคน รอบเช้านะคะ ใจให้0และ9มา7 8 8 7 0พี่น้องเข้าเด่น0เข้าคู่ตัวเด่น แต่มาตัวกลับนะคะ0770พี่น้องคะ รอบบ่ายนะคะ ใจให้เด่น8และ7มา9 8 4 7 4พี่น้อง เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน8 4 4 8 7 4 4 7มาทั้ง8และ7พี่น้องรอบบ่าย เลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุดรอบบ่าย4มา2เด้งเลข9หลุดนะคะทุกคน เอาก็น่าจะได้กันอยู่นะคะ ทุกคน8 4กับ7 4แล้วจ้า ไปต่อรุ่นต่อพี่น้องวันที่9มกรา ใจขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนเดิม เด้งได้เด้งดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อใครชอบเด้งก็ขอให้เด้งทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทุกคน เด้งเพียแอดมินเด้อพี่น้องเด้อแอดมินเด้งบ่เป็นนะคะ ทุกคน มาต่อนะคะวันที่9นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่0และ9เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนได้ตัว9เมื่อวานนี้ได้พี่น้องเมื่อวานนี้ก็ได้0และ9นะคะ ทุกคน0ค่ะ02 01 00 05 08 07 9ค่ะ90 92 91 95 98 97เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1นะคะ FC ขา2ค่ะ20 29 25 24 28 27ค่ะ1นะคะ12 10 19 15 18 17ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ FC ค่ะมาดู คู่ตัวเด่นค่ะ14บ่ได้นะคะพี่น้องขาถ้ามักก็ค่อยตามนะพี่น้องเนาะได้แต่17นะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบด้วยพี่น้อง0921นะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่น02 01 90 92 91 2กับ1รอบบ่าย20 29 12 10 19ค่ะ FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออก ได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวรอบละ4คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55ค่ะ เลข5และเลข0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่0และ9เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น055000ติดเลข เด่นประจำวัน0550นะคะทุกท่าน9ค่ะ9559 9009ติดคู่ตัวเด่น9009นะคะ2กับ1รอบบ่ายและ5กับ0เป็น2552 2002ติดคู่ตัวเด่น2002 1ค่ะ1551 1001ติดคู่ตัวเด่น1001นะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่9มกราคม2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆกันสุภูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ